ครับผมสวัสดีวันที่ห้ามกราคมนะครับเด้อปีใหม่สวัสดีปีใหม่นะครับเด้อปีหกสี่พี่น้องเขา อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกคนนะครับเด้อ ครับผมวันนี้วุฒิเมืองดอกคูณสิพามาเบิ่งวิธีการแต่งกิ่งหลังจากที่เก็บหมากแอปเปิลแล้วครับผม เป็น ช่วงฤดูการแต่งกิ่งครับผมตัดแต่ง ตัดแต่งงาแอปเปิลนะครับเด้อ หลังจากที่ เก็บเรียบร้อยแล้วครับ ขณะนี้หกโมงเช้าทางอิสราเอลพี่น้อง อากาศก็สิครึมๆจักหน่อย สูงหลายก็สิใส่บันไดครับผม คักก็เล่นฟิตเนสพุ่นละ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพระเอก พระเอกช่องครับผม โอ้หมุดไปยังสิละเนาะ อึ๊บ ช่องครับผมหนาวหลายพี่น้อง อุณหภูมิเริ่มแล้วครับ เดือนหน้าเดือนเฮือก็สิหิมะลง เตาไฟผู้เดียวคือใส่หลายเตาแท้ หนาว หนาวคือบ่ฟิง หนาวคักหนาวคัก ผู้บ่าวกล้องว่า
เรียนรู้ไว้ไว้ถ้าไปรับจ้างแต่งบักเงาะ
นี่บ่าวบอมบุรีรัมย์คนละสายพันธุ์นะครับเด้อนี่ สายพันธุ์หมากบิงครับผมพิงเลดี้นี่กาแล็กซี่ครับผม บ่าวชัยภูมิกำลังเบิ่งเขาแจกเงินอยู่ บ่าวเฉลิมชัย ครับพี่น้องวิธีการทำงาน ใครเอาบ่าวบอมกัน ตัดปลายได้จัง ไอชาติแล้วขึ้นตัดปลายไปติ โอ้หมากเต็มต้นอยู่ครับพี่น้อง หมากยังเหลือเต็มต้นอยู่ ขายบ่ได้ครับโคโรนา ระบาด บักยองสิ เออพี่น้องโอ้เสียดายนะพี่น้องเนาะโรคหยาบยางเต็มต้นอยู่ครับ เก็บบ่เบิดพี่น้องเอ้ย เก็บบ่เบิดครับปิดโรงงานก่อน โรคระบาดโคโรนาครับผมตรงนี้เสียดายครับ นี่เป็นพันธุ์พิงเลดี้นะครับได้พี่น้อง พิงเลดี้ครับผม นี่แต่หมากสวยๆครับพี่น้อง โอ้เสียดาย พี่น้องเขา เสียดายครับ ดูพี่น้องเลย แต่เสียดายครับอีหลีเด้อครับเด้อ ตัวหน่วยใหญ่ๆครับผมเบิ่งเนี่ยดกหยาบยางทิมเบิดได้พี่น้องกินบ่ได้ครับผม กินบ่อยากแล้วครับหมูเห็ดก็ได้ แต่เสียดายขันแม่นอยู่ใกล้บ้านเฮาสิได้ไปฝากพี่น้องอยู่โอ้งามครับพี่น้องเอ้ย ครับทีมงาน ดกหยาบยางพี่น้องเต็มต้นเลย ดกมากครับ จะหมากสวยๆครับพี่น้องบ้านอยู่นี่ช่วงหน้าแล้งช่วงไม่มีกินนะครับช่วงไม่มีกินนี่หน่วยละสิบเอ็ดเชกพี่น้อง นี่แต่หน่วยใหญ่ครับผม กรอบครับพี่น้องช่วง เบิดฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วครับพี่น้อง นี่จะสิปล่อยล้นถิ่มอย่างเดียวครับ อีกจักหน่อยก็สิได้มาสั่นถิ่มครับ โอ้แต่เสียดายครับแม่นบ้านเฮานี่ ได้เงินบ่หน่อยได้ครับ ดูครับพี่น้อง โอ้ยสะอ่อนคักแน่ คนละสายพันธุ์ครับผมพันธุ์กาแล็กซี่ครับผม กาแล็กซี่ก็น้อยๆครับผมน้อยๆ ก็สะอ่อนตัวนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย บ้านบ้านเฮา แกไปให้เด็กน้อยนักเรียนที่โรงเรียน กินฟรีแล้วครับ อีตกหน่วยละสิบเชกนะครับเด้อบ้านเฮาก็จะเจ็ดสิบแปดสิบบาทครับผม หน่วยหนึ่ง หน่วยใหญ่ครับผมสามสี่หน่วยโล พี่น้อง แต่สะอ่อนคักแน่พี่น้องเอ้ยเสียดาย เสียดายคักเสียดายแน่ ขอให้พี่น้องเฮาทุกคนประเทศไทยเฮาอยู่ อย่างปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อออกไปใส่มาใส่ป้องกันครับช่วงนี้โรคโควิดระบาดครับผม ขอให้ปลอดภัยทุกคนทุกคนครับพี่น้องเฮา ทางเมืองไทยครับผม พี่น้องเฮาทางอิสราเอล ที่เบิ่งคลิปก็ ขอให้ปลอดภัยทุกคนทุกคนนะครับเด้อป้องกันดีๆครับผมออกไปใส่มาใส่ก็ใส่แมสครับผมระวัง ทางไกลทางไกลผู้ใดอยู่ไกลก็มาเอาแอปเปิลไปกินนะพี่น้องเด้อ หนาวบ่หนาวก็ได้ถือเตาไปน้ำพี่น้อง นะครับการทำงานของแต่ละมือละเว้นแดดกำลังออกพี่น้อง หกโมงเจ็ดโมงเช้าครับผม เจ็ดโมงยี่สิบสี่นาที ตอนนี้ย้อนแสงพี่น้อง การแต่งกิ่ง แต่งกิ่งแอปเปิลนะครับผม เปิดฤดูการเก็บเกี่ยวแล้ว เอาไว้ไว้บอมเอ้ยเร็วๆบอม อืม <laughs> บ่าวบุรีรัมย์ มาได้ปีหนึ่งแล้ว อยากเมียบ้านก็บ่ได้เมียดอกโควิดบ่ซา โควิดบ่เบิดก็บ่ได้กลับบ้านพี่น้องเอ้ยเนี่ยเตาไฟ อ่อนบักแอปเปิลนะพี่น้องเนาะ ครับผมพี่น้องเฮา คลิปนี้ก็ขอลาไป ด้วยภาพแอปเปิลสวยๆงามๆนะพี่น้องเด้อครับผม เดี๋ยวมีเวลาสิถ่ายทำให้ลงใหม่เบิ่งใหม่ครับ เดี๋ยวนี้ขอโทษขออภัยหลายครับผมเฮ็ดงานหลายบ่ค่อยได้ลงคลิปครับจักสิถ่ายอิหยังพี่น้องเอ้ยให้พี่น้องเฮาเบิ่งทางอิสราเอล ส่งไปพี่น้องทางเมืองไทยเฮาครับผม ถ่ายไว้ถ้าเบิ่งยามได้กลับบ้านครับผม เมืองดอกคูณก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อ ผม แล้วก็กดตามติดตามกดไลค์กดแชร์ให้วุฒิเมืองดอกคูณด้วยครับผม ขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบายครับพี่น้อง